อันนี้น้ำ
สวัสดีค่ะ คลิปนี้ลงมือแล้วค่ะ
มาเด้อลงมือกินมาท่านลง
ลงมือแล้วคลิปนะลงมือกินเด้อมาเด้อ
หนังมันอยากจางนี่นะนะ
แซ่บบ่นะตุ้ย
มีนางเห็ดแล้วของมัน
แซ่บว่า
แซ่บเด้อบัดตี
ใส่เมียน
ลองดูพุ่นละค่ะ เต็มซ้ำ
มาเด้อมาเด้อ
มามาคนอีก
มาเด้อพี่น้องเอ
มาเด้อค่ะ มาคน้อีกเหลือ
ยบัดตี
คนใช้น้ำตาลน่ะ
มาเด้อเมียทิพย์เอ้ย
<laughs>
เมียทิพย์เอ้ยมาเด้อ
เอาอีถึงไปเอาน้ำตาลอยู่
แม่ยายทิพย์แม่ยายเผามาเด้อมาเด้อ ค่ะ ค่ะ
ก็อยากมาไวๆเนาะก็อยากมาไวๆเนาะ
ค่ะ
ไปหับซะมือนี่ ไป
เดี๋ยว
ไอ้พ่อจะคือไป
พอละดัว
ฮับตัวเดียว ใช่เอาเนี่ยใช่ได้บ่
ให้อีอีนั่นเพิ่นอีดาว อีดาวเห็น
อี
อีดาวมันเห็นเฮียนเพิ่นมันไปส่งเพิ่นว่า
อีดาวลูกใครวะ
มางานศพแม่ใหญ่กับอีดาวเดี๋ยวไปส่งฮอดบ้าน
มาแม่เฮ้ย
แซ่บอยู่นี่ล่ะแซ่บแซ่บขนมจีนน่ะมันแซ่บอ่ะ
ซอยขิมพีสองเหรอวะเข้าไปในหมู่บ้านอภิญญา
ตากลัวอีกอะไร
โอ้ย เออไอ้ดำเคยไปอยู่
ค่ะมาเด้อมาเด้อมากินน้ำกัน
หมู่บ้านอภิญญา
มาเด้อมาเด้อ
เรียบร้อยสมบูรณ์แบบแล้วบัดเนี่ย
ที่อะไรไรเขา
อร่อยดี
อ๋อเออเอา
เอาน้ำตาลเนี่ยติ
เออเออนั่น
มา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 โอ้ยน้ำตาลเหียแล้วโอ้ย
โอ้ยเอามานี่ ใส่นี่ก้นไฟเมียน
โอ้ ย กินยำนะคะ
ค่ะ มาเด้อ
มา
เอา
พี่น้องเอ
เด้อย
ไว้ไว้นะ
้ย
ไอ้น้าอยู่ไหน
แซ่บเด้อ
กินก้น
ขอให้เจ้าภาพ สปอนเซอร์จงเจริญเด้อ ให้ถือหลายๆงวดหน้าถือรางวัลที่หนึ่งให้พี่น้องทุกคนที่มาร่วม
ไว้น้า
อาหารเที่ยงในมื้อนี้ล่ะค่ะ
เอาไปจาน
สุขภาพแข็งแรงทุกคน
เปรี้ยวบ่
เอาไป
เปรี้ยวมวยน้องเอ๋ย
เอ่ยแม่
น้องเอ๋ยบ่เอิ้นมัน
เอาจานใส่มันหุ่นจานนึงอ่ะ
มาแซ่บน้ำกันค่ะ มาแซ่บน้ำกัน
เออเออเออเอานี่ใส่ใส่
น้องเอ๋ยขาย้ายยัดถังฉันล่ะ
โอ้
ยายยมดุ
มาอยู่ ทวอน
มันจะไปถิ่มลงน้องสิ
คือบ่มาเอาล่ะอันจอยอ่ะ
จาก
น้องจอยมาแม่น้องจอย
เออกูไปกินดอกผัก ยำไม่ได้กินมึง
เอากินพี่กิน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 
ล้างมือก่อน
กินกินกิน
เป็นขนมกับงามอยู่เลย
ค่ะ
เนาะยายตึงเนาะ
ขนมสำเร็จจ้ะขนมแห้งเด้อค่ะขนมจีนแห้ง
โอ้ยตายกูแห้ง แกน
แซ่บค่ะแซ่บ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 
ว่าจานไปนั่นมานำเด้อ
แซ่บแซ่บเด้อ
ค่ะ
เจ้าผิดไรศูนย์ผิดเนาะก็หลักกัน กินก็ถึงแล้ว
กินคำใหญ่ๆแน่ป้าตึง
เออ
กินคำใหญ่ๆแซ่บก็กินคำใหญ่ๆแน่
ม่วนพักเอาเถอะ ที่ไหน เอาเฮีย
โอ้
อืม
พันเมื่อใดจะว่าง
เอา
เอา
จะมาเด้อ
มาหยัง
เอาอีจอยจอยมาเอา เด่นมาเอาแม่
พอ
เออเออบ่แม่นลุงวัดเราอยากมาบ้านเขาเพิ่นอยากให้เจ้าไปห้ามไปหยังยาเราอยู่นั่นเราอยากมา
อย่ามาคาบเถาะมา กินน้ำกัน มาเอาไปกิน
จ้าเราติดต่อมาอยู่เนี่ย เราอยู่บ่ได้ เออเราอยู่บ่ได้
น้ำลายออกแล้วค่ะ ผู้ไทยผู้ไทยคลิปกับน้ำลายออกแล้วค่ะ
เรา ถามลูกจะรู้เพิ่นอยากให้เจ้านำท ไปนะ
ไปหับเรา
เพราะว่า
ค่ะ
ไอ้แอลมันก็เป็นภาษาหลายแล้วเราติดตัวมาบ้านเราอยากมาอยู่บ้านเฮา
อืม
คันเจ้านั่นเจ้าก็มามือนี้ก็ได้เด้อคันยากกับมืออื่นก็ได้เด้อ
นี่น้าอยู่ใส่เถอะ น้าอยู่ใส่
เออให้น้องปรึกษาเนี่ย
ย่างไปแล้ว
ย่างปลาย่างปลา
เออพูดแล้วเราว่าจะมาจะมาโดยสารมาสั่นเราจะมา
นี่ เอาคือมากิน
แบ่งไว้ให้มันอยู่พุ่น
ได้หรือ
ย่างปลา
มันย่างอหย่าง
เอ้าก็ย่างไว้จะกิน
มันบ่จากฮ้อนหรือ
ย่างไว้จะกิน
พี่ส่วนใส่
ย่าง
นั่นน่ะซ่อน
เออเออก็มีละ
ในจานผัก
โอ้ยห่านี่แม่
กินก้อนค่อยไป
มันเข้าไป อืมนี่ยาบ่ย่างปลาเลย
ฮะ
<coughs>
มือบวชหลานมันก็โดนว่าเราจากมาไว้ๆนี่แหม่
อีกือถือแล้วว่าเลยพวกนั้น เด่น
มาเด้อมาเด้อ
มาในเปียง คุณลองทำท่ากินผักด้วย
อืม
เออเออ
กินอีหลีหลาติ
มาเด้อ
มาเด้อ
<laughs> มาเด้อมาเด้อ
มีแน่มาเหรอตี
อาหารเที่ยงเออขาดไม่แน่เนาะ
มีแน่ไปไหนฮะ
นี่แน่สิย้ำมาอีกอยู่เนี่ย น้ำหอมหมู
หัวยังใช้กล่อง อืม
อืม
โอ้ย
มันยังอีกเนาะ
น้ำลายออกน้ำลายออก
กิน
เดี๋ยว
บ้านตัวยาเมียส่งไปอยู่
<laughs> ถ่ายคลิปก่อนจักหน่อยก่อน
เด็กรู้จักส่งไปทั่วที่
กูเพิ่งยำเลย
มันไก่ผู้ชายบ่ได้
กูชอบกินผัก
มันไหวผู้ชายพอย่างไปใส่กระทูน้ำก้นน่ะให้ไว้ไว้นั่นน่ะผู้หญิงบ่เป็นหยังแม่บ่เป็นหยังน้องบ่เป็นหยังเป็น
อืม
อืม
แต่ผู้ชายไปเฮ็ดงานด้วยกัน ก่อนมือมันสิเป็นเป้าสาวานน่ะผู้ชายมาใกล้มันห้องวีดวีดใส่ใกล้นั่นเลยเป็นตาแต่มือหุ่นเลย
อ่า
อยู่บ้านหลังนี้เหรอ
ลูกผู้หญิงผู้ชายเนี่ยเราอะ
ผู้หญิง
ยิงก็
อืมโอ้
นี่นะมาดูดิ
อืมน้ำมันรู้แล้ว ดูแต่ว่าไงอ๋อ อืมทางนี้ทางวันคือกว่างอยู่
มาเด้อค่ะพี่น้อง
ทางไต
ผู้ถ่ายคลิปก็ได้กินคือกันได้มาเนี่ย
มันอยู่ทางอื่นนะ
ขอบคุณที่ติดตามชมเด้อค่ะเด้อขอบคุณทุกคน มาแซ่บนำกันเด้อค่ะเด้อสวัสดีค่ะ
ไม่ส่ง